บ้านแม่ครับ แล้วผมกลับมากับเพื่อนสองคน แล้วทีนี้แบบว่าพวกมันมากันขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาสามสิบคัน แล้วมันก็ขับมาเช็คผมว่า เด็กไหนผมไม่ตอบเขาก็ปาระเบิดใส่ผมสองลูก พอปาระเบิดใส่เสร็จคันหลังเขาก็เอามีดฟันหลังแต่มันไม่โดน เขาก็เลยขับมาใกล้ๆเขาก็เลยถีบผมลงเกาะกลาง เพื่อนผมก็สลบไปผมก็เลยวิ่งขึ้นมาบนถนนแล้วผมก็โดน เขาขับรถมาดักหน้าแล้วก็รุมฟันผม ครับ แล้วพอผมพอพวกเขาไปเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งไปหาไฟแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่ผมรู้จักเขาก็ ขับรถมาหา เขาก็โทรหากู้ภัยให้ครับ แล้วรถก็โดนเผาแล้วโทรศัพท์ก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ครับ
นี่ฮะ
อืม
นี่คือเอ่อชายผู้เสียหายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วแต่เขาพูดไม่ค่อยชัดเขาบอกว่าเขาขับขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนสองคนกลุ่มผู้ก่อเหตุก็คือไอ้แก๊งเด็กนรกนี่แหละฮะขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาใช้คำว่าสามสิบกว่าคันหรือว่า
ครับ
สามสี่ คันก็ไม่รู้
อืมอืม
ถ้าสามสิบกว่าคันนี่โอ้โหเฮ้ย
อ่า
มึงมึงเยอะขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่
เออและหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุตะโกนถามว่าเด็กที่ไหน ยังไม่ทันขาดคำมันก็ปาระเบิดมาสองลูกเลย
อืมอืม
นะยังไม่ทันตอบอะ ปาระเบิดมาสองลูกใส่ที่รถ คนอื่นก็เอามีดฟันหลังและก็ถีบรถจักรยานยนต์จนล้มเพื่อนผมเนี่ยสลบเลยแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขับจักรยานยนต์มาดักหน้าและรุมฟัน ตัวเองเนี่ยตัวเขาเนี่ยต้องวิ่งหนีฮะ ก็เลยไปเจอพลเมืองดีช่วยโทรหากู้ภัยเอาไว้นะครับเท่านั้นยังไม่พอฮะกลุ่มผู้ก่อเหตุจุดไฟเผารถมอเตอร์ไซค์ทิ้งด้วยนะ เออโทรศัพท์ก็หายด้วยฮะ หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สภ.อรัญญประเทศและได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศจากนั้นตำรวจก็ตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมา สี่ห้า คนก่อนปล่อยตัวไปตำรวจไม่ได้ดำเนินคดีอะไรเลย
อืม
เห็นไหมท่านผู้ชมฮะเห็นไหมครับ ไอ้แก๊งนี้มัน มันนรกจริงๆ
ใช่
และมันมันสามารถทำตัวเหมือนอย่างภูตผีปีศาจเป็นนรกได้รังควานชาวบ้านนะฮะในสระแก้วได้เพราะอะไรฮะเพราะ ตำรวจสภ.อรัญญประเทศหรือเปล่า
อืม
อย่างทำไมรายเนี่ยเขาไปแจ้งความแล้ว คุณก็คุมมาสี่ห้าคนแล้วคุณก็ปล่อยตัวไปไม่ได้ดำเนินคดีอะไรเลยเขาเสียรถมอเตอร์ไซค์ไปหนึ่งคัน นะฮะ แล้วถ้าเกิดเขาความจริงถ้าเกิดเขาวิ่งหนีไม่ทันเนี่ยเผลอๆตายนะ
ใช่
ถูกฟันนะ
ใช่
เห็นไหมฮะ
นี่ ในเพจอีซ้อขยี้ข่าวพูดถึงคดีนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าผู้เสียหายแจ้งความไว้ที่สภ.อรัญญประเทศทุกวันนี้คดียังอยู่ที่เดิม
อ่า
ตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีแนะนำว่าเป็นคดีเกี่ยวกับเยาวชนถ้าจะรับโทษหนักคงทำไม่ได้แนะนำว่าให้ไกล่เกลี่ยเรียกค่าเสียหายจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยได้ไกล่เกลี่ย เห็นไหมครับ ใครจะไปไกล่เกลี่ยกับคนพวกนี้
อืม
ใช่ไหมฮะตำรวจก็พูดไป แล้วก็พูดปัดๆไปพอพอเห็นว่าเป็นเด็กและเยาวชนก็โอ้ทำอะไรไม่ได้หรอกคงรับโทษหนักไม่ได้
อืม
มันอยู่ว่าที่พวกคุณจะทำหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมจะทำหรือเปล่า
ใช่ เห็นไหม เห็นไหมครับว่าสภ.อรัญญประเทศเนี่ยพอเกิดคดีป้าบัวผันเนี่ยทำไมทำไมสังคมจึงเอ่อไม่ให้ความน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่
ก็เพราะว่ามันปูประวัติเป็นอย่างนี้ไงฮะ คือมันไม่มีหรอกฮะที่ไอเด็กห้าคนเนี่ยอยู่ๆมันเริ่มต้นวันที่หนึ่งมันฆ่าป้าสติไม่ดีเลยมันต้องเคยทำทำเลวมาก่อน
อืม อืม
ทำเลวจนย่ามใจ
อืม
ทำเลวจนเป็นนิสัยก็อย่างที่กันจอมพลังบอกมันไม่ได้มีแค่ห้าคนมันมีมากกว่ายี่สิบคนในแก๊งนี้แล้วมันทำมันแสดงฤทธิ์เดชขนาดนี้ได้เนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะตำรวจสภ.อรัญญประเทศหรือเปล่า
อืม
ปล่อยมันเหิมเกริมมาได้จนเป็นนรกขนาดนี้ฮะเห็นไหม
อืม
ผมว่าย้ายรองผู้กำกับไปเอ่อเมื่อคืนนี้หนึ่งคนเนี่ยไม่พอนะ
โอ้ไม่พอ
ความจริงต้องย้ายทั้งโรงพัก
ใช่
โรงพักเนี่ยต้องล้างเลย ถ้ามันทำคดีนี้ไม่ได้เนี่ยแล้วมันไม่น่าเชื่อถือเนี่ยและตอนนี้ถ้าเกิดมีการเอาเอาถุงไปคลุมหัวลุงเปียกจริงนะฮะมีการให้ลุงเปียกถอดเสื้อแล้วก็ไปเปิดแอร์เย็นๆอยู่ในห้องนะฮะจะมีล่ามโซ่หรือเปล่าไม่ทราบอันเนี้ยมันก็ไม่ควรจะมีมันก็ไม่ควรจะมีโรงพักนี้แล้วนะฮะ
อืม
เออมันมันโทษฐานอะไรเอา เอาผู้ต้องสงสัยไปทำแบบนี้
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ และมีหนำซ้ำใช่ไหมลูกก็เป็นหนึ่งในแก๊งนี้ โอ้โหคือแตะไปตรงไหนเนี่ยมันเละเทะไปหมดสภ.อรัญญประเทศเนี่ยฮะ แล้วเราจะมีโรงพักแบบนี้ไว้ทำไม
ใช่ใช่
เออผบ.ตร.ก็ได้แต่ส่งบิ๊กโจ๊กไปใช่ไหมฮะ
เจอ อืม
บิ๊กโจ๊กก็พลอยถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปด้วยโอ้ยบิ๊กโจ๊กก็หิวแสงมหาแสงเห็นไหมฮะ
เออ
ไม่มาได้ยัง ไม่มาปล่อยให้ตำรวจสภ.โรงพักนี้มันมันคลี่คลายคดีนี้เละเละ เห็นไหมแล้วทำไมเหยื่อผู้เสียหายรายใหม่ๆเนี่ยเขาต้องไปเปิดเผยตัวต่อกันจอมพลังใครจะไปกล้าเปิดเผยตัวกับคุณนะ
ใช่
เออ
เนี่ยพอเวลากันจอมพลังพาเหยื่อมาแต่ละคน ผมก็อยากจะรู้นะว่าตำรวจจากสภเนี่ย อายบ้างไหม
อืมนั่นน่ะสิฮะ
อายบ้างไหมว่าเอ้ย
เออ
คุณนั่งหัวโดทำงานอยู่เนี่ยผู้เสียหายเขาไม่มาหาคุณนะพอกันจอมพลังลงไปแค่สองวันเนี่ยโอ้มาเต็มเลย
เออ อืม
โอ้
เห็นไหมตำรวจไม่เป็นตำรวจ
ตำรวจไม่เป็นตำรวจ
น่าเสียใจ เราพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับ